เสียงกด spacebar ใครเสียงดังกว่า ปักปักปักคือแบบโอ้ฟินอะไรเงี้ยมันคือแบบ signature ของ Audition มากอุ้ยมีแฟนว่ะอีนั่น item หมดอายุปึ้งปัญญาเลยค่ะน้อยสวัสดีค่ะ ชื่อแจ๊สจากช่อง Jz O.racle นะคะ สมัยก่อนเลยนะแจ๊ดอะคิดว่าการที่เป็น แอล จี แล้วก็มาเล่นเกมอะกลัวโดนบูลลี่มากกว่าด้วยความที่สมัยก่อนอะมันจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่พอมาเป็นเกมเมอร์เต็มตัวเนี่ยคือทุกเพศสามารถเล่นเกมได้ไม่จำกัดแค่ว่าชายหรือหญิงเท่านั้นที่เล่นได้แต่มนุษย์กับเกมมันไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะไม่จำกัดว่าต้องเพศไหนดีใจมากตอนเด็กก็คือชอบเกมนี้อยู่แล้วไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้แบบร่วมงานกับ Audition สมัยนั้นรู้สึกว่ามันอะไรที่แบบมันว้าวมากเลยนะคือเป็นเกมเต้นที่แบบได้เต้นกับเพื่อนใช้ skill แล้วก็เหมือนวัดกันว่าใครเก่งกว่าใครเต้นได้แบบเป๊ะกว่าสนุกมากค่ะเสียงกด spacebar ใครเสียงดังกว่าปักปักปักคือแบบโอ้ฟินอะไรเงี้ยมันคือแบบ signature ของ Audition มากแจ๊ดอะเคยเล่นสอง role เลยอันแรกเลยคือสมัยยังไม่เป็นตุ๊ดเล่นไปจำได้ชื่อว่าเทพเท้าไฟหนุ่มแบบธรรมดาไปแล้วก็ไปจีบผู้หญิงอยากจะเปย์นิดนึงอยากจะเอาใจก็เลยไปเติมให้เขาเท่าไหร่จำได้ละแต่ไม่ถาวรนะอยู่ดีเขาก็มาขอแต่งงานอุ้ยมีแฟนว่ะมีสาวว่ะหลังจากนั้นปุ๊บอีนั่น item หมดอายุปึ้งมาขออีกไม่มีเงินแล้วปัญญาเลยค่ะน้อยเจอผู้หญิงบอกเลิกแต่เนี้ยรู้สึกว่าพอเล่นไปอะเต้นไปเต้นมาจริตความชายแท้มันก็เริ่มไม่มีละลองแบบสร้างรหัสใหม่ไหมชื่อว่าน้องอายุมิ <laughs> ใครถามว่าชื่ออายุมิค่ะพอเราเริ่มแบบแต่งตัวให้แบบว่าน้องดูดีขึ้นก็เริ่มมีผู้ชายมาจีบอะไรเงี้ยน่ารักดีนะคะน่ารักดีตอนแรกๆเลยอ่ะจะไม่บอกแอปเป็นน้องอายุมิเป็นสาวน้อยลูกครึ่งแต่มันก็จะมีแบบว่าเพื่อนที่เป็นผู้หญิงในนั้นไม่รู้ผู้หญิงจริงหรือเปล่าแต่งตัว fierce ๆกันสองสามคนก็เริ่มบอกจริงๆแล้วเราไม่ใช่ผู้หญิงหรอกแต่เป็นกระเทยนางก็ก็ไม่แปลกนี่เอ้ารู้อยู่แล้วเปลี่ยนทีแรกเพราะนางก็น่าไม่ใช่หญิงแท้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพลงเร็วเท่านั้นจะเป็นเพลงร้อยแปดสิบกับร้อยเจ็ดสิบที่ชอบมากมันจะปนความเซ็กซี่แต่ว่ามันก็จะมีความหวานนิดนึงสมัยก่อนหน้าจะต้องแบบนี้หน้าโอโยเท่านั้นก็มีแบบบูทเบิร์ดมาคุมเข่านิดนึงผมจะต้องสีเทาๆแล้วก็ลอนๆผู้ชายจะต้องหงอนไก่อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากน่ารักหรอกแต่ว่ามันต้องใช้หน้าโอโยเพราะผู้ชายชอบถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะอาจจะมองว่าเป็นเกมที่เปิดมานานลองให้เปิดใจนะคะเพราะว่าการที่เกมหนึ่งอ่ะอยู่มานานได้ขนาดนี้เขาไม่ธรรมดามันสนุกมากตอนนี้นะคะทำช่อง YouTube อยู่มีเพจ Facebook ด้วยนะคะหรือแม้แต่ TikTok นะคะแต่ทุกอย่างเลยชื่อว่า Jz O.racle ส่วนใหญ่จะเน้นทำคลิปนะคะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ Audition เต้นให้มันต้องเต้นบน พี ซี เท่านั้นนะจ๊ะ
พบกับความสนุกไม่รู้จบได้ที่ Play Park Audition เต้นให้มันต้องเต้นบน พี ซี เท่านั้นนะจ๊ะ